สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะก็จะพามารีวิวรถอีแต๋นซิ่งพื้นเรียบคันนี้ให้ชมกันนะคะ คันนี้ก็ถูกสั่งจองจากลูกค้าทางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เหมาะกับการบรรทุกอ้อยแล้วก็บรรทุกไม้นะคะคันผู้ใดสนใจรุ่นนี้นะคะก็มาชมสเปคกันเลยค่ะ ตอนแรกเลยนะคะ ลูกค้าก็ทำการสั่งจองเข้ามาทางเพจค่ะ ลูกค้าก็ยังทันได้เข้ามาชมรถนะคะ ถึงที่อู่เลย ทางอู่ก็ได้ทำสัญญาแล้วก็ทำใบสั่งจองให้ลูกค้าส่งเข้าไปทาง ไลน์ นะคะก็ส่งงานให้ลูกค้าได้ชมทาง ไลน์ เรื่อยๆ จนว่ามาฮอดมื้อส่งรถ ส่วนสเปคเครื่องนะคะ ลูกค้าก็ใช้กับเครื่องสิบแรงค่ะ เป็นเครื่องของลูกค้าเองนะคะ ทางอู่ก็ได้นำมาติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ พร้อมไปใช้งานแบบนี้เลยค่ะ ทางอู่ก็มีระบบไฟไปให้ครบนะคะ สตาร์ทแบบสวิตช์กุญแจค่ะ ช่วงล่างมีการเช็คไปให้ใหม่เบิดเลยนะคะ เสริมแหนบไปพร้อมคู่หนึ่งค่ะ ยางนะคะก็เป็นยางขอบ สิบสี่ คู่หลังเป็นยางใหม่ลายบรรทุกแบบนี้ค่ะ คู่หน้าก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ รถรุ่นนี้นะคะก็สามารถรองรับบรรทุกฮอดสามตันนะคะ เป็นหลังคาผ้าใบพร้อมค่ะ สิ่งที่ทางอู่แถมให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมีปลอกพวงมาลัย พวงกุญแจของอู่นะคะ แล้วก็บังโคลนของอู่ของเราด้วยค่ะ แบตเตอรี่ลูกใหม่ไปหนึ่งลูก และเบาะนุ่มๆไปให้พร้อมหนึ่งตัวนะคะ ระบบเกียร์นะคะก็จะมีสองระบบมีทั้งเกียร์ slow แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ห้าเกียร์เดินหน้า หกถอยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะคะ ได้มาจัดส่งให้กับลูกค้าทางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยแล้วนะคะ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วก็จะพาเพิ่นไปทดลองขับค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็ถือว่าใหม่อยู่นะคะ เพิ่งจะเคยขับรถอีแต๋นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เครื่องนี่ได้เอาไปติดตั้งให้ลูกค้าถึงที่อู่นะคะ ก็เลยให้ลูกค้าได้ชมก่อนว่าใช่เครื่องที่เราเอาไปหรือไม่นะคะ แล้วก็ให้ชมสเปคของรถที่ได้ทำการสั่งจองเข้ามานะคะ สับเสร็จเรียบร้อยนะคะ สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่าง เฮากะมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็รับเงินกลับบ้านค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถอีแต๋นซิ่งพื้นเรียบแบบนี้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย รุ่นนี้นะคะทางอู่ก็รับทำราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ อู่นะคะก็จะอยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู สามารถจับ จี พี เอส มาที่อู่สุริยันยานยนต์สองได้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ ทางอู่ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณลูกค้าทางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนแล้วก็เลือกใช้รถของทางอู่สุริยันยานยนต์ของเราค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ